สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาชมจำปาดะ จากพัทลุงนะครับ ผมได้นำ เมล็ดจากเพื่อนนะครับ อยู่พัทลุง แล้วก็มาเพาะ ปรากฏว่าต้นนี้ ท่วมหัวแล้วนะครับ ท่วมหัวผมแล้ว นะครับ ผมปลูกใต้ต้นทองหลางนะครับ ข้อดี เขาก็เลยเย็นนะครับ คล้ายๆ อากาศคล้ายๆปักใต้นะครับ เพราะว่าจำปาดะนี่ถิ่นกำเนิดเขาอยู่ปักใต้ ก็หวังว่าเขาคงจะเติบโตแล้วก็ จะได้กินผลเขานะครับ ผมเคยไปกินที่ปักใต้นะครับอำเภอหาดใหญ่ อร่อยมากครับหอมนะครับ นี่ครับถ่ายให้ชมใบ ก็สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นทองหลาง ต้นทองหลางใบของต้นทองหลางก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดี อ่านี่ครับกำลัง แตกช่อนะครับ ท่วมหัวแล้วนะครับ อ่านี่ต้นทองหลางนะครับ มี มันด้วยผมปลูกมันนะครับ เป็นเป็นมันขี้นก นะครับ แล้วข้างล่างมีเครือหมาน้อยด้วยนะครับ เป็นเยลลี่นะครับ ผมนึกว่าเขาไม่รอด มาดูตอนฝนตก ปรากฏว่ารอดนะครับ ผมจำได้ว่าปลูกตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเจริญเติบโตนะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ที่ที่เจริญเติบโตดีก็มีสองต้น ต้นนี้ยังไม่สูงเท่าต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าใบใหญ่นะครับ ใบเขาใหญ่ เขาคิดว่าน่าจะ โอเคแล้วน่าจะรอดแล้วนะครับ ผมก็จะเอา ไปเสียบยอดนะครับ ไปเสียบยอดใส่กับ ต้นขนุนที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็รอเขาโตอีกสักหน่อยนะครับ ให้ยอดเป็นสีน้ำตาลก่อน นี่แหละครับ ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ